พี่หอมครับพี่หอมรู้จักไม้กฤษณาไหมครับ
เคยได้ยินว่าเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม แล้วก็ราคาแพงเพราะมันหายากมาก
ใช่แล้วพี่หอมแล้วพี่หอมรู้ไหมว่าส่วนไหนของไม้กฤษณาเนี่ยที่หอม
ไม่รู้เลย
ถ้างั้นนี่ข้างๆครับคือไม้กฤษณาครับพี่หอมลองดมตรงส่วนนี้ดูครับส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ เป็นไงหอมไหม
ก็เป็นกลิ่นไม้ทั่วไปอ่ะ
เป็นกลิ่นไม้ทั่วไปงั้นพี่หอมลองดมตรงที่เป็นสีดำเป็นส่วนไม้สีดำฮะ
อืมกลิ่นเหมือนแป้งหอมอ่ะหอมมาก
เป็นไง หอมไหม ซึ่งส่วนนี้แหละครับส่วนที่เป็นสีดำนี้คือส่วนที่หอมของไม้กฤษณาซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยจะเกิดจากการจิกการกัดของสัตว์หรือว่าฟ้าผ่าทำให้เกิดรอยไหม้ถึงจะเป็นสีดำแบบนี้
อ้าวเหรอ งั้นก็แสดงว่ามันไม่ใช่ทุกต้นที่จะมีรอยดำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องแล้วแล้วพี่หอมรู้ไหมว่า1 กิโลเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่
เออน่าจะประมาณ
คิด
พันอัพปะ
ไม่จริงฮะคุณผู้ชมครับพี่หอมครับไม้กฤษณาเนี่ยจริงๆแล้วเขาขายกันที่กิโลละ100,000 บาทไปจนถึงหลักล้านเลย
โห
เพราะว่ามันหายากมาก
แสดงว่าคือแบบมันก็ไม่ใช่ทุกต้นนะเนาะที่จะมีรอยดำแบบเนี้ย
ถูกต้องครับแต่ว่าวันนี้นะครับรายการท้าพิสูจน์ Return ของเราได้พาไปพบกับ ผู้ชายท่านหนึ่งที่สามารถทำให้ไม้กฤษณาเนี่ยกลายเป็นสีดำได้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูความมหัศจรรย์ของไม้กฤษณาที่จังหวัดตราดครับ
จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่อยู่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของอ่าวไทย สภาพอากาศไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัดจนเกินไป แต่มีฝนตกชุกมาก เหมาะแก่การปลูกพืชยืนต้นไม้เศรษฐกิจต่างๆ ครับ
คุณผู้ชมครับประเทศไทยนั้นนับว่าเป็นประเทศที่มีต้นกฤษณาสมบูรณ์ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะครับแต่ด้วยปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าทำให้ตอนนี้เนี่ยเราเหลือต้นกฤษณาในอัตราที่นับได้บางทีคนไทยอาจจะรู้จักต้นกฤษณาน้อยเกินไปจนไม่รู้ว่ามันมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ทุกส่วนจริงๆครับ
ความมหัศจรรย์ของกฤษณา มีตั้งแต่ราก ลำต้น เปลือก ใบ ดอก และผลกันเลยทีเดียวครับ กฤษณาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ มีความสูงตั้งแต่ 18-21 เมตร มีอายุยาวนานกว่าหลายร้อยปี ที่สำคัญ กฤษณายังเป็นต้นไม้ที่มีคุณลักษณะพิเศษทางยารักษาโรค จึงทำให้กฤษณามีมูลค่าสูงมากเลยทีเดียวครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาพบกับบุคคลที่เรียกได้ว่าศึกษาต้นกฤษณาเนี่ยมาทั้งชีวิตเลยครับไล่ตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อจนมาถึงรุ่นของเขาเองครับท่านผู้นั้นก็คืออาจารย์พีรพันธ์วิจิตรพันธ์อยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมทำกฤษณา <laughs> อย่างตลอดเลยครับ
จริงจังเลยใช่ไหมครับอาจารย์ช่วยเล่า
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของการที่สนใจไม้กฤษณาหรือว่าได้เจอไม้กฤษณามา
อดีตเนี่ยคุณปู่เคยค้าแล้วดูแลคลังไม้กฤษณาคุณปู่ก็บอกคุณพ่อว่าไอ้ตรงนี้อย่าทิ้งนะให้ทำเป็นอาชีพคุณพ่อก็ทำมาตลอดกระทั่งเป็นข้าราชการก็ทำมาจนมาตกช่วงผมเนี่ยแกก็พยายามสอน
ครับ ฮะ ครับผม
ให้เราได้รู้จักคุณค่ารู้จักรักษารู้จักให้คิด
ครับ ว่าตรงส่วนไหนสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็วิธีการแบบเขาเรียกว่าอะไรวิธีการที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อาจารย์เนี่ย อยู่ๆก็อยากจะศึกษาต้นไม้กฤษณาเนี่ยอย่างจริงจังจนถึงขนาดขั้นทำวิจัยเลย
ครับก็วันหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปกับคุณพ่อไปที่เขตไพลิน
ครับ
นะครับก็ตรงนั้นก็เป็นเขตที่ติดต่อมาเกาะกงนะเสาธง
เขตไพลินนี่อยู่ตรงช่วงไหนครับฝั่งกัมพูชาเลย
ฝั่งกัมพูชาฮะ ใช่ครับนะ
คือฝั่งนู้นเขาก็มีการค้าขายกฤษณาด้วย
ใช่ครับแล้วพอดีจังหวะไปเห็น
ครับ
ลูกน้องคุณพ่อเนี่ยเป็นพรานป่าเนี่ย
ครับ
ก็มีการไปฟันต้นกฤษณา
มีพรานเนี่ยไปฟันไว้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ไปฟันฮะใช่ฟันให้ต้นล้ม นะคุณพ่อก็เลยบอกว่าทำยังไง
ฮะ
ถ้าไปคิดหรือไปวิจัยทำยังไงไม่ต้องไปฟันต้นฆ่าต้นหรือล้มต้น
โอ้นี่ก็ถือได้ว่าเป็นคำพูดที่ปลุกแรงบันดาลใจปลุกพลังในตัวของอาจารย์
จากคำพูดของคุณพ่อในวันนั้นทำให้อาจารย์ P.Wijitphan ทุ่มเทศึกษาค้นคว้าเป็นเวลาหลายปีที่จะทำให้ไม้กฤษณาซึ่งตัวมันเองไม่มีกลิ่นหอมกลายเป็นไม้หอมได้โดยไม่ต้องรอธรรมชาติให้ฟ้าผ่าลงมาหรือให้สัตว์ลงมากินและจากจุดนี้เองครับที่ทำให้อาจารย์ได้รับสิทธิบัตรโลกการันตีว่างานวิจัยของอาจารย์ถูกต้องและได้ผลเป็นคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองนี้ ปีพุทธศักราช 2538 สิ่งที่ภาคภูมิใจและเป็นเกียรติในชีวิตของอาจารย์ P.Wijitphan นั่นก็คือการได้มีโอกาสถวายต้นกล้าพันไม้กฤษณาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปลูก
ท่านบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาสิ่งดีๆให้กับประชาชน
ครับ
แล้วช่วยไปต่อยอด นะฮะต่อยอดเรื่องของกฤษณาเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสได้ปลูกและมีโอกาสได้เห็นสิ่งดีๆ
อืม ครับ
แล้วก็อยากให้ทำตรงนี้ให้กับประชาชนหรือให้กับชาวบ้านเนี่ยได้มีความแข็งแรงในเรื่องของการได้รู้จักคำว่ากฤษณา
นั่นหมายถึงว่าท่านได้รับสั่งว่าให้เผยแพร่
ครับ
องค์ความรู้เหล่านี้ออกไปให้คนทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
ได้ทราบแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในปีพุทธศักราช 2546 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมชมนิทรรศการและเข้าชมบูธกฤษณาของอาจารย์ P.Wijitphan ในงานสมุนไพรโลกจังหวัดเชียงใหม่ได้มีพระกระแสรับสั่งให้ถวายงานวิจัยและพัฒนาเรื่องไม้กฤษณาเข้าในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาค้นคว้า
แล้วในเรื่องของสิทธิบัตรที่อาจารย์ได้รับมาครับ
ใช่ ครับ
ท่านมีรับสั่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
ครับก็มีบอกว่าถ้าได้สิทธิบัตรแล้วเนี่ยจะนำไปขายไหมผมก็บอกไม่ขายแล้วครับจะนำไว้ใช้ให้กับคนไทย
ครับ
นะได้เรียนรู้ได้ศึกษา
ด้วยการนำแนวคิดคำสอนของพระองค์ท่านมาต่อยอดและให้กฤษณาเป็นสมบัติของชาติอยู่คู่คนไทยสืบไป อาจารย์ P.Wijitphan จึงถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้กับชุมชนทั่วประเทศรวมทั้งชุมชนบ่อไร่จังหวัดตราดซึ่งถือเป็นสถานที่แรกที่อาจารย์เข้ามาบุกเบิกให้ชุมชนหันมาปลูกต้นกฤษณากัน
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกมาที่นี่ครับ
ที่นี่มันเป็นความเหมาะสมเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของดินแล้วก็แหล่งกำเนิด
คืออาจารย์ศึกษามาแล้วว่าพื้นที่นี้เหมาะสมที่จะปลูกกฤษณา
ใช่ครับ
ก็เลยมาลงพื้นที่ที่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงครับหลังจากที่อาจารย์เนี่ยได้วิจัย
ครับ
ได้องค์ความรู้มาแล้ว
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยเขารับองค์ความรู้อาจารย์มากขนาดไหนครับ
ครับ ก็ส่วนมากจะรับเยอะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นที่นี่ไม่มีเศรษฐกิจไม่มีรายได้ไม่มีเลยพอเรามาวิจัยแล้วก็มันมีการอบรมสัมมนาก็มีชาวบ้านเนี่ยก็มาเพาะเมล็ดเพาะกล้าขายไปหลายประเทศนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ด้วยองค์ความรู้ที่อาจารย์ P.Wijitphan ได้นำมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านอย่างเป็นระบบจนเวลาผ่านไปหลายสิบปีต้นกฤษณาเจริญเติบโตมากมายพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตของคนที่นี่
ถือว่าเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์มาก ๆ เลยนะคะ ของอาจารย์ P.Wijitphan ที่สามารถมีกรรมวิธีให้ไม้กฤษณาเนี่ยเป็นไม้เนื้อหอมได้
ครับ ถูกต้องแล้วครับพี่หอมพี่หอมลองดูไม้กฤษณาท่อนนี้ครับ ไม้กฤษณาท่อนนี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดจากรอยจิกกัดของนกอินทรี
เอาเหรอทำไมอะทำไมนกอินทรีต้องมาจิกกัด
ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อสัตว์ป่าเขาไม่สบายเขาก็จะหาไม้กฤษณาเนี่ยมากินเป็นยา
อ๋อ เหรอคะ
มันก็เลยเกิดรอยจิกกัดต่างๆครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นกอินทรีนะ
อืม
มีงู มีหมูป่ามีเสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอเป็นธรรมชาติของสัตว์โอ้นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ยอืม
ใช่นะครับคุณผู้ชมครับแต่เรื่องราวของอาจารย์ P.Wijitphan ยังไม่จบเท่านี้ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้ามาพิสูจน์นวัตกรรมด้วยกรรมวิธีสร้างไม้กฤษณาให้หอมมากกว่าปกติ
อยากให้อาจารย์ลองดมดูแล้วก็บอกพวกเราหน่อยว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องราวของอาจารย์ P.Wijitphan นี้ไม่ธรรมดาเลยนะเขาทำยังไงเกี่ยวกับการกระตุ้นไม้กฤษณาให้เป็นไม้เนื้อหอมได้อะ
ครับ นี่พี่หอมเห็นรูรูเหล่านี้ไหมครับที่อยู่บนไม้เนี่ยครับ
อ๋อฮะ
รูรูเหล่านี้เนี่ยคือหนึ่งในวิธีการที่กระตุ้นไม้กฤษณาให้เป็นไม้เนื้อหอม
เอ้าแล้วเขาทำยังไงอะ
วิธีการมันไม่ได้จบแค่นี้แต่จะเป็นยังไงนั้นตามผมไปดูครับ
หลังจากที่ชาวบ้านอำเภอบ่อไร่หันมาทำอาชีพไม้กฤษณาโดยกรรมวิธีที่อาจารย์ P.Wijitphan แนะนำทำให้เกิดอาชีพใหม่ไม่เพียงสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเท่านั้นหากยังทำให้มีชื่อเสียงในเรื่องของไม้กฤษณาเพราะลูกค้าส่วนใหญ่รู้ดีว่าหากจะมาซื้อไม้หอมก็ต้องเดินทางมาที่นี่ครับ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เขากระตุ้นเองแล้วก็ตัด
ครับ
ระบบตัดไม่เป็นระบบเรื่องนวัตกรรมสิทธิบัตรไม่ใช่นะ
ตัดคือตัดต้นไม้ไปเลย
ตัดต้นไม้คือจบเลยแล้วก็ทิ้งรากไว้ในดิน
อืม ครับ
แล้วก็เอาส่วนที่เหลือทั้งหมดไปสับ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  นะแล้วก็ไปเข้าโรงกลั่นพานหรือชาวบ้านเขาก็เรียก ไม้เนื้อขาวหรือไม้ ที่ไม่มีน้ำมันเรซินนะฮะ
ครับ
แถบนี้จะมีเรซินแล้วก็พวกนี้จุดไฟแล้วก็จะหอม
ขั้นตอนแรกเราไม่ต้องทำอะไรมากครับก็เอาสว่านมาเจาะเจาะเจาะแล้วก็ทิ้งไว้
ทิ้งไว้นานแค่ไหนครับ
แล้วแต่ต้นไม้ถ้าต้นไม้มันจะลงไวมันจะออกผลไวครับ อยู่
ลงไวคือหมายความว่าแห้งไวหรือว่าน้ำมันลงมาไว
มันน้ำมันของต้นไม้มันจะหลั่งสารของมันมาเองครับเพื่อจะมาเคลือบรูที่เจาะ มันจะหลั่งสารออกมาเอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญซึ่งถือได้ว่าเป็นสิทธิบัตรของอาจารย์เป็นวิธีการตามสิทธิบัตรของอาจารย์เลยที่มีอาจารย์คนเดียวที่สามารถทำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำบาดแผลให้กับเนื้อไม้เพื่อกระตุ้นการหลั่งสารที่ทำให้ไม้เกิดสีดำซึ่งเป็นส่วนที่เรามาสกัดเป็นน้ำมันกฤษณาเริ่มจากการเจาะไม้ให้สูงจากต้น 80 เซนติเมตรขึ้นไปครับเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนกับรากไม้ไม่ให้หักโค่นแล้วอาจารย์ก็เริ่มสาธิตการสร้างบาดแผลให้กับลำต้นให้เราดูกันครับ
นะเนี่ยกรีดลงมาหนึ่งออกฮะ
กรีดลงมาเลยนะฮะ
ฮะกรีดลงมา
แล้วทางด้านหน้าล่ะครับเราต้องกรีดนะ
ด้านหน้าก็จะกรีดลงมาอีกเหมือนกัน หรือเราใช้ใบเลื่อยใช้อะไรก็ต่างๆได้นะฮะ
ครับผม
ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ง่ายๆครับไม่ยากเท่าไหร่ นะอย่างนี้ก็ นะฮะ
ตอนนี้คือขั้น
เปิดเปลือก
ตอนของอะไรครับ
เปิดเปลือกครับ
เปิดเปลือกนะครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนเปิดเปลือกหลังจากที่เราวาดพื้นที่แล้วว่าเราจะเอาพื้นที่ไหน
ครับ ครับ
ต้องให้คุณผู้ชมดูว่าการเปิดเปลือกนี่คือการเปิดเปลือกด้านนอกเขาออกมาแบบนี้นะฮะ
ครับ ฮะ เดี๋ยวถือนี่นะอาจารย์
ครับอาจารย์
นี่นะฮะ เราสามารถดึงเปลือกเข้าไป
โอ้โห
นะ เนี่ยฮะแล้วกลิ่นจะหอม
คุณผู้ชมครับแค่เปิดเปลือกกลิ่นยางของเนื้อไม้ก็หอมฟุ้งแล้วครับ
เราก็จะเจาะ นะ นี่เป็นสว่านนะเราก็จะเจาะอย่างเงี้ยเราก็จะดูว่าในการเจาะเนี่ยเราก็จะเจาะมุมใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ในส่วนลึกเนี่ยเราก็คำนวณดิว่าต้นไม้ต้นนี้ เราจะเอาอายุเท่าไหร่ในการเก็บคลิปตรงนี้
ครับ
นะถ้าเราจะเอาแบบตัดต้นเลยเราไม่ทำ นะครับเราจะเก็บตรงนี้ไปเรื่อยๆเป็นร้อยปี
ครับ
ไม่มีตายไม่มีอะไรเลยถ้าเจาะอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเจาะลักษณะอย่างนี้ นะครับ
หลักการในการเจาะเนื้อไม้อาจารย์ได้อธิบายว่านั่นคือกระบวนการที่ทำให้เกิดบาดแผลเมื่อต้นไม้รู้ว่าตัวเองมีบาดแผลก็จะหลั่งน้ำมันออกมาสมานแผล
ถอนเข้า
เจ้าตัวนี้เองแหละครับที่ทำปฏิกิริยาให้กับเนื้อไม้กฤษณาให้กลายเป็นสีดำ
ทำไมมันต้องแบบไม่ลึกมากครับ
คือถ้าเราเจาะลึกมันก็ได้แต่เราจะไปทรมานมากเกินไป
ไปทรมานเขามากเกินไป
ใช่ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มมีอาการเจ็บป่วยแล้ว
ครับผม
นะฮะเจ็บแล้วนะตอนนี้ต้นไม้เริ่มมีความรู้สึกแล้วเขาก็จะหลั่งสารออกมา
ครับ
ตอนนี้เริ่มหลังแล้วพอเราเห็นรูงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำยาลงไปเป็น
ครับอาจารย์ เป็นน้ำยาที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมา
ใช่เป็นน้ำยาไม่ใช่น้ำยาเคมีนะเราเป็น
ครับผม
EM ซึ่งเราค้นคิดขึ้นมาแล้วก็จดอีกเหมือนกัน
จดลิขสิทธิ์คือน้ำยาตัวนี้ถ้าใครจะใช้ต้องขออนุญาตครับผม
จด ขออนุญาตใช่ครับนะฮะเราใส่ลงไปปั๊บเนี่ยเขาจะมีจามเจ็บปวดเหมือนกับเราใส่ทินเจอร์ใส่ทินเจอร์แอลกอฮอล์ใช่ไหมเราก็จะแสบพอเราใส่ไปปั๊บเนี่ยมันก็จะทอดน้ำมันข้างในเนี่ยมันก็จะกระทบกันวิ่งกันวิ่งเข้าหากันเราดูข้างนอกเนี่ยเขาถึงบอกว่าลี้ลับซับซ้อน
ครับผม ครับ
แล้วก็ซ่อนเงื่อน นะครับนี่คือความลี้ลับมหัศจรรย์
ครับ
มันก็จะเจ็บปวดมันก็จะวิ่งถึงหากันหมดเลยทุกรูจะวิ่งหากันหมดเลย
อ๋อ
ทุกรู ก็จะเกิดเรซิน
นั่นทำให้ปริมาณของเรซินเนี่ยมากกว่าปกติที่เกิดตามธรรมชาติเพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ในแผ่นในแผ่นเนี้ยในบริเวณเนี้ยจะมีการเชื่อมต่อของเรซินทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โหอาจารย์
นะเหมือนแผงไฟอ่ะพอเจาะปั้งปั้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาวิ่งหากันหมดเลย
ครับ
วิ่งเป็นสี่เหลี่ยมเลย
นี่เป็นแค่ส่วนที่อาจารย์สาธิตให้เราดูเป็นตัวอย่าง หากทำจริงๆ เราสามารถเจาะรูแบบนี้ทั่วลำต้นของต้นกฤษณาได้เลยครับ
พอหลังประมาณสัก7 วัน
7 วัน
เราก็จะแซะออกมาดู นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
แซะออกมาดูคือแซะหน้าไม้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เห็นไหม ใช่ครับใช่ครับนี่ฮะนี่คือเนี่ยเซลล์น้ำมันเห็นไหมสายน้ำมันที่วิ่งเห็นไหมนี่คือเปลือกก็คือตัวนี้
ผิวหน้าของไม้
คุณผู้ชมลองสังเกตดูเนื้อไม้สีดำทั้งสองกระบวนการนี้จะเห็นว่ากรรมวิธีของอาจารย์สามารถสร้างเนื้อไม้ที่เป็นสีดำได้มากกว่า
แตกต่างมากเลยนะครับแตกต่างจากการที่เราเห็นจากของชาวบ้านที่เราได้ไปดู
ครับ ครับ
ของเขาเนี่ยอาจจะมีแบบแค่นี้นิดเดียวแต่ของอาจารย์นี่มาทั้งแผ่นเลยฮะ
ครับครับของเราเป็นแผง ครับแล้วต่อเนื่องเห็นไหมฮะต่อเนื่องนะครับ
ครับ ขออนุญาตจุดนะครับอาจารย์
ฮะฮะฮะ
จุดเป็นควันแล้วถึงจะหอมนะฮะ
ฮะ ถ้าเป็นฟันนะ เนี่ยฮะดมเนี่ยฮะหอมกลิ่นออกเลยไหม เห็นไหมดมกลิ่นนะ เห็นไหมเห็นไหม
หอมนะ คุณผู้ชม
<laughs> นะครับ ฮะ ฮะ
ลองให้คุณผู้ชมดมครับ
ฮะฮะ
นะฮะ ควันเหล่านี้ครับคือควันที่มีกลิ่นหอม
ครับ ครับกลิ่นหอมนะฮะเนี่ยที่เขาไป สกัดน้ำมันทำน้ำมันกันนะครับ
ด้วยกรรมวิธีของอาจารย์สามารถเก็บชิปเพื่อเอาเนื้อไม้สีดำมาสกัดแปรรูปเป็นน้ำมันได้ถึง2 ครั้งต่อเดือน และไม่จำเป็นต้องโค่นต้นไม้ให้ตายเหมือนกับการฆ่าช้างเอางา ต้นกฤษณาสามารถอยู่ได้เป็นร้อยๆปีตามอายุขัยของมัน และที่น่ามหัศจรรย์อีกอย่างก็คือ ลายที่อาจารย์เจาะกลายเป็นงานศิลปะที่สวยงามบนลำต้น จนหลายคนยกให้เป็น Art of Agarwood ที่มีอาจารย์ P.Wijitphan เพียงคนเดียวเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในสิทธิบัตรโลก และวันนี้เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานแปรรูปไม้กฤษณาให้กลายเป็นน้ำมันหอม ซึ่งเจ้าของโรงงานคือคุณจำปาพวงบุญชู ผู้ที่เคยมาอบรมกับอาจารย์ P.Wijitphan เมื่อหลายปีก่อน แล้วนำเอาองค์ความรู้มาต่อยอดจนกลายเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ที่รองรับผลิตผลจากเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ่อไร่
วิธีการของการทำไม้กฤษณาทุกวันนี้ที่พี่จำปาทำอยู่เนี่ย ทำยังไงบ้างครับตั้งแต่รับไม้จากชาวบ้านมาแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อรับมาจากชาวบ้านก็ตอนแรกก็ซื้อ เสร็จเจาะ
อา ครับ
ของผมเองใช้
เจาะ
อา
ประมาณอยู่ 4-5 ปี
ครับผม
อา
เสร็จแล้วก็ตัด
ครับ
มีหนังสือญาติเสร็จแล้วตัดเสร็จเอามาเข้าโรงงาน
ครับ
โรงงานก็ มีลูกน้องสับ
อืม
เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาเข้าเครื่องโม่เสร็จเอาไปหมักประมาณ10 วัน
เสร็จแล้วจากถังนี้ทำยังไงต่อครับ
ก็เอาเข้าหม้อ
หม้
หม้อกลั่นครับหม้อกลั่น
กัน
อกลั่น
หม้อ
ครับ
คือกลั่นพอกลั่นเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นอะไรฮะ
เป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอมเลย
อา
และนี่ก็คือน้ำมันหอมกฤษณาบริสุทธิ์ที่ไม่มีสารอื่นเจือปน
ผมเตรียมน้ำมันมา2 ขวดครับอาจารย์
ครับครับ
อยากให้อาจารย์ลองดมดูแล้วก็
<laughs>
บอกพวกเราหน่อยว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
ครับ
ขวดที่ 1 อาจารย์เทบนหลังมือครับ ขวดที่ 2 เทลงบนฝ่ามือ แล้วทำการดมพิสูจน์ว่าขวดไหนเป็นน้ำมันหอมกฤษณาของจริง และผลจากการพิสูจน์ของอาจารย์ก็บอกว่า
อย่างเงี้ยเราจะดูรู้ทันทีเลย
ครับผมอาจารย์
นะฮะว่าขวดเนี้ย เป็นของเทียมนะฮะ
ขวดนี้เป็นของเทียม
ใช่ครับ <chuckles>
นะฮะ ทำไมครับอาจารย์
เพราะว่ามัน
มันแตกต่างกันยังไง
มีส่วนผสม นะฮะสิ่งอื่นๆเข้าไป นะฮะซึ่งไม่มีคุณภาพ
กลิ่นมันเป็นยังไงครับอาจารย์
กลิ่นมันไม่ใช่ของธรรมชาติ นะครับไม่ใช่ของธรรมชาตินะครับ
ลองดู
ฮะ นะฮะอันนั้นเนี่ยเราจะดมรู้นะฮะ
นะครับ
คือมันมีการเจือปน
เจือปน
สารอื่นๆขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่อันนี้
ฮะ
1,000,000%
อันนี้ 1,000,000% เพราะว่าเป็นของแท้
1,000,000% เลย
ครับผม
นะครับของแท้แล้วก็คงทน
และนี่ก็คือเรื่องราวมหัศจรรย์ของกฤษณาราชาแห่งต้นไม้ จากคนเก่งที่ชื่อ อาจารย์ P.Wijitphan คนไทยที่ทำให้ชาติไทยมีต้นกฤษณาเป็นสมบัติของชาติต่อไป
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากจังหวัดตราดเราเนี่ยมีสภาพภูมิอากาศที่ดีมาก นะครับแล้วก็กฤษณาเนี่ยเป็นไม้พื้นเมืองพื้นบ้านของชาวจังหวัดตราดอยู่แล้ว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากคุณหมอ P.Wijitphan ได้เข้ามาช่วยแนะนำ ให้กับพี่น้องชาวตราดเรา นะครับที่จะทำกฤษณาเป็นการค้าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง นะครับหลังจากวันนั้น จนถึงวันนี้นะครับพี่น้องชาวตราดของเราได้รับผลประโยชน์จาก ไม้กฤษณานี่มากมาย นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอ ซึ่งในส่วนของเราเราก็จะพยายามจะส่งเสริมให้ผู้ผลิตทุกคนได้มารวมกลุ่มกันในการที่จะสร้างมาตรฐานของสินค้า เพื่อที่จะเป็นแบรนด์ของตราดเราที่จะส่งไปขายในอนาคตต่อไปครับ
ตอนนั้นมันขายดีมากมันส่งออกภาคเหนือ อีสานใต้มาเลส่งออกทุกที่ เพราะว่าอาจารย์เขามาแนะนำให้เราไม่คิดว่ามันจะขายได้ขนาดนี้ไงมันก็อาจารย์เนี่ยเขาแนะนำมาพ่อก็เลยสอนให้ถึงลูกถึงหลานทุกคน
ทำให้เขามีรายได้อะไรเงี้ยอย่างขายต้นกล้านี่คือก็มีรายได้แล้ว แต่พวกนายทุนเขาก็มีรายได้เกี่ยวกับการรับเหมาเจาะทำสารทำอะไรเนี่ยเขาก็เอาไปต้มไปกันเขา
ในเรื่องของสิทธิบัตร ก็เป็นสิ่งยืนยันอย่างหนึ่งว่าได้รับความเชื่อถือแล้วก็มีมาตรฐานเป็นหลักวิชาการที่ถูกต้อง ทำให้ทุกครอบครัวนะที่ทำไม้กฤษณาเนี่ยมีความมั่นใจว่าตัวเองทำแล้วเนี่ย สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์ อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคนไทยเกี่ยวกับไม้กฤษณาบ้างครับ
ก็อยากให้คนไทยเกษตรกรรู้จักของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้สอนเราว่าต้องมีความมานะและอดทน
สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณอาจารย์พีรพันธ์วิจิตรพันธ์มากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแล้วแบบต้นพวกนี้อายุประมาณ
ประมาณ8 ปีครับ
พี่หอมครับการที่ผมได้ลงพื้นที่กับอาจารย์พีรพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับพี่หอม
ค่ะ
มหัศจรรย์ทั้งในเรื่องของต้นไม้กฤษณาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนมหัศจรรย์ทั้งในตัวของอาจารย์พีรพันธ์เองและมหัศจรรย์ทั้งในแนวความคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 และที่สำคัญครับมหัศจรรย์ในเรื่องของชุมชนที่สามารถต่อยอดองค์ความรู้นี้ไปจนทำให้ชุมชนนั้นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่เรามีทรัพยากรบุคคลนะคะมีทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
ที่ดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือท้าพิสูจน์ Return นะคะในช่วงเทปพิเศษสำหรับคุณผู้ชมถ้าเกิดมีเรื่องราวดีๆมีข้อแนะนำดีๆก็สามารถส่งมาที่แฟนเพจรายการท้าพิสูจน์ Return ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ